มาพบกับพี่หานนะครับ มาเบิ่งที่เด็ดของสวนเพิ่นนะครับ
ครับผม
ออกครั้งแรกได้มั้ยพี่นี่ของสวน
เป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับโดยปกตินะครับ
ครับผม
ปีนี้ก็คือว่าพื้นที่ของเฮาแล้วก็ทั่วประเทศมันสิเกิดความแห้งแล้งหรือว่าเกิดภาวะเอลนีโญนะครับ
ครับ
ที่เป็นข่าวว่ามันมีภาวะความร้อนสูงก็เลย ปีนี้ก็คือเห็ดระโงกเฮาอยากออกช้ากว่าหมู่แหน่จักหน่อยอะนะเพราะว่าความแห้งแล้งมาก่อนบ่มีความชุ่มชื้นนะครับก็เลย
อ๋อครับผม
ยังบ่ทันได้มีเห็ดเกิด เกิดก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับเป็นครั้งแรกของสวนนะครับ
อืมครับ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกของสวนนี้ครับผม เบิ่งครับทุกคนเลยครับ
ครับ
ที่เด็ดของเพิ่นเลยนะครับ
ครับผม
นี่ เบิ่งครับ
นี่คือเพิ่นสิกำลัง นี่คือการทยอยเกิดของเพิ่นนะครับการทยอยเกิดของเห็ดระโงกนะครับ
กำลังแตก ครับผม การทยอยเกิดนะครับ
ครับ
นี่เริ่มเป็นดอกตูมนะครับ แต่ว่าเป็นไข่แล้วนะครับ
ครับ
ผมมาบ่ทันนะครับ ซุ่มบานก็มีครับทุกคน
<chuckles>
นี่ครับ แต่พี่หานบ่ได้เก็บนะครับ
บ่ครับ
พี่หานบ่ได้เก็บ
คันบานน่ะเฮาก็สิปล่อยให้เพื่อว่าให้เพิ่นเป็นเชื้อแล้วก็ขยายไปในนี่เลย บางทีผมก็เก็บเอาตัวบานนี่ไปเฮ็ดเชื้อเพื่อขยายพันธุ์เพื่อขยายเชื้อเพิ่มเติมไว้
ครับ
สำหรับนะครับ ไว้ขยายในสวนเฮาอีกหั้นนะจั่งซี้นะครับ
อ๋อ ครับ เพราะว่าปีต่อไปเนาะครับเนาะ แล้วเป็นจั่งซี้ได้พี่ เขาเอิ้นหยังนี่พี่ ที่พี่เฮ็ดไว้นี่
อะไรครับ เป็นพลาสติกนี่บ่
ครับผม
โอ้ เป็นพลาสติกนี่ก็คือ ปีก่อนนี่ผม คิดว่าผมสิใช้ประโยชน์จากต้นไม้แบบใดที่สิให้มันมีรายได้ระหว่างทางที่ระหว่างต้นไม้กำลังเจริญเติบโตนี่ ผมก็เลยหามดแดงมาเลี้ยงอะนะ
โอ้ ประสบความสำเร็จบ่พี่สำหรับมดแดง
บ่ประสบความสำเร็จครับ ก็คือว่ามดดำในสวนเฮามันหลายก็คือ
แต่
ผมก็ยังบ่ทันได้มีวิธีที่
กำจัดมดดำบ่ได้นะครับ
ครับ กำจัด
ผู้ใดมีก็แนะนำพี่หานในเลยครับเด้อสำหรับวิธีกำจัดมดดำ
คันไผมีข้อคิดดีๆครับผม หรือว่าวิธีการที่เฮาสิเลี้ยงมดแดงแล้ว วิธีการกำจัดมดดำในสวนน่ะ
แต่ว่าผมมีอย่างหนึ่งครับ คือผมเฮ็ดประสบความสำเร็จมาแล้ว คือเลี้ยงมดแดงนี่
อืม
คือผมไปเอาหั่งที่มันไข่อยู่แล้วครับพี่
อืม
บริเวณที่มันไข่นะครับ มดแดง ตรงที่มีไข่ผากก็จะมีแต่ไข่ผากครับ ตรงที่ไข่ตรงก็จะไข่ตรงครับ
อืม
แม้จะหั่งหน่อยก็จะไข่ตรงนะครับ
ครับ
เฮาเอามาเลี้ยงเลยครับ เอาหั่งที่มันมาใส่กระสอบปุ๋ยมาเลยลูกพี่
เออ <chuckles>
ผมสาธิตในสันครับ เอามาปล่อยเฮียนเป็นโตให้
อื ม
แล้วก็เป็นไข่ให้นะครับผม
แล้วก็เป็นไข่เป็นไข่เป็นหยังให้ต่อไปเนาะครับเนาะ
นี่นะครับผม ครับผม
อืม